สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆนะครับ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือ Oppo นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรุ่น เอ ห้าเจ็ด นะครับ ตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นสำหรับ Oppo A ห้าเจ็ด ปัจจุบันก็ยังถือว่าเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่ยังน่าซื้อนะครับ ในเรื่องของราคาปัจจุบันก็ลดราคาลงมาให้ค่อนข้างเยอะสำหรับเครื่องเปล่านะครับ แบบไม่ติดโปร ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นประมาณ สามพัน บาทเท่านั้น ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็จะมีหลายราคานะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ไล่ไปจนถึง สองพัน ต้นๆนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุด ซึ่งก็ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับ คลิปนี้ก็เลยนำราคามาแบ่งปันนะครับ ให้กับท่านใดที่กำลังสนใจนะครับ อยากจะซื้อมือถือมาใช้งาน แล้วก็ชื่นชอบเป็นแบรนด์ Oppo นะครับ ตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็น มีความสวยงามแล้วก็เป็นดีไซน์ใหม่ยังทันสมัยอยู่พอสมควรนะครับ ก่อนที่จะไปดูในเรื่องของราคาเดี๋ยวผมขอบอกสเปค หรือว่าทบทวนสเปคให้กับท่านใดที่ลืมหรือว่าไม่ทราบนะครับสำหรับสเปคของ Oppo A ห้าเจ็ด รุ่นนี้ ในเรื่องของสเปคนะครับ Oppo A ห้าเจ็ด สองพันยี่สิบสอง รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดห้าหก นิ้วนะครับ จอภาพของเขาเป็นจอแบบ แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ เอช ดี Plus นะครับ กล้องหลังให้มา สอง ตัวความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลนะครับ ชิปการประมวลผลเป็น MediaTek Helio จี สามสิบห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ Android เป็นเวอร์ชันสิบสอง นะครับ หน่วยความจำก็จะมีทั้งรุ่น แรม สาม แล้วก็ แรม สี่ นะครับ ส่วนความจุก็จะมีทั้ง หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบตเตอรี่ก็ประมาณ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวได้ สามสิบสาม วัตต์ ในส่วนของสีปัจจุบันมีให้เลือกประมาณ สาม สีนะครับ ก็คือจะเป็นสีทอง สีเขียวมิ้นท์ แล้วก็สีดำ นี่ก็เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Oppo A ห้าเจ็ด ซึ่งก็ต้องบอกว่ายังค่อนข้างน่าใช้งานอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับราคาแล้ว ส่วนในเรื่องของราคานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Oppo A ห้าเจ็ด สองพันยี่สิบสอง อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อน สำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ ร้านนี้ขายโดยทาง Oppo Official สำหรับ Oppo A ห้าเจ็ด เป็นรุ่น แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ จากราคาปกติ ห้าพั เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท แต่ว่าเขาก็จะมีโค้ดส่วนลดหรือว่าคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด หก เดือน มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปี ร้านที่สองนะครับสำหรับร้านนี้ Oppo A ห้าเจ็ด สองพันยี่สิบสอง แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ ขายโดยทางร้าน Last Mobile หรือว่าร้านของทาง Lazada เองนะครับ จากราคาปกติ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด หก เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ แปดร้อยแปดสิบสาม บาทต่อเดือนเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปีดูต่อกันที่ร้านที่สามนะครับสำหรับร้านนี้ Oppo A ห้าเจ็ด เป็นรุ่นแรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบต ห้าพัน หน้าจอ หกจุดห้าหก นิ้ว รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ จากราคาปกติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือเพียง สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้า เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ ร้านนี้เป็นเครื่องเคลียร์สต็อกสำหรับ Oppo A ห้าเจ็ด แรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ประกันมีให้ สาม เดือนเท่านั้น สำหรับสีมี สอง สีก็คือสีดำแล้วก็สีเขียวมิ้นท์ วิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Oppo A ห้าเจ็ด จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ท่านชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อหรือว่าจะกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนซื้อได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ของ Lazada ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกนะครับสำหรับร้านนี้ Oppo A ห้าเจ็ด แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ จากราคาปกติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่ว่าจะมีคูปองส่วนลดให้ด้วยนะครับ ลดสูงสุดถึง ห้าร้อย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมีให้เลือกทั้งหมด สาม สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปี ร้านที่สองนะครับ Oppo A ห้าเจ็ด แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จไวได้ สามสิบสาม วัตต์ ตัวเครื่องรับประกันร้าน หนึ่ง ปี ราคาเริ่มต้นที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าก็จะมีส่วนลดให้อีกสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับ Oppo A ห้าเจ็ด เป็นรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ เครื่องเคลียร์สต็อกศูนย์นะครับ ประกัน หนึ่ง ปี จากราคาปกติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ สามพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วย แปดสิบ บาท แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Oppo A ห้าเจ็ด จากทางด้านแอป Shopee ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ ซึ่งก็ยังมีขายมาดูกันว่าโปรโมชั่นของค่ายมือถือค่ายไหนที่น่าสนใจที่สุดนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ Oppo A ห้าเจ็ด เป็นรุ่น แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สามร้อยหกสิบ บาท รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกนะครับ หากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขา ติดต่อกันเกิน สอง รอบบิล แล้วก็รองรับเฉพาะเครือข่าย dtac เท่านั้น โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ รวมถึงลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน สาม เดือนขึ้นไปนะครับ ซื้อได้ที่ราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า สามร้อยหกสิบ บาท โปร สี่เก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ทั้ง สอง โปร มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ส่วนสัญญา หก เดือนนะครับ ก็ซื้อได้ที่ราคา ห้าพันสี่สิบเก้า บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า สามร้อย โปร สี่เก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า สองร้อย บาท ซึ่งนี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับการซื้อ Oppo A ห้าเจ็ด จากทางด้านค่าย dtac นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่ สอง สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ Oppo A ห้าเจ็ด ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาท ก็จะมีให้เลือกหลายโปรโมชั่นหลายแพ็กเกจเลยนะครับสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ก็ซื้อได้ที่ราคา สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาทเหมือนกันนะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้า สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ถ้าเป็นโปร สี่เก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สามพันสองร้อยแปดสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท สัญญา สิบสอง เดือนทั้ง สอง โปร เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนซื้อได้ที่ราคา สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์ ซื้อได้ที่ราคา สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาท เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ถ้าเป็นโปร สี่เก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สามพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ทั้ง สอง โปร มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Oppo A ห้าเจ็ด จากทางด้านค่าย True Move H นะครับ เริ่มต้นที่ สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย ais ตอนนี้สินค้าหมดเลยนะครับ ถ้ามีก็จะเป็นรุ่นใหม่ก็คือ Oppo A ห้าแปด เริ่มต้นที่ราคาเพียงแค่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าย้ายค่ายลดอีก หนึ่งพัน นะครับ เหลือ พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ต้องบอกว่าเป็นราคาที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Oppo A ห้าเจ็ด นะครับ รุ่นนี้ก็ยังเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อ ถ้าเทียบกับราคาแล้วก็สเปคนะครับ ราคาเครื่องเปล่าก็สามารถหาซื้อได้ที่ราคาประมาณ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนสำหรับในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็เริ่มต้นที่ประมาณ สองพัน บาทเท่านั้น ท่านชอบแบบไหนก็สามารถนำข้อมูลของราคาไปเปรียบเทียบก่อนที่จะซื้อได้นะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ท่านก็สามารถกดสั่งซื้อ หรือว่าจะกดเข้าไปดูรายละเอียดก่อนซื้อได้นะครับ ลิงก์ของ Lazada แล้วก็ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ เริ่มต้นที่ประมาณ สองพัน บาทเท่านั้น ดูราคาแล้วดูโปรโมชั่นแล้วชอบราคาชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ